สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกทุกท่านเลยนะคะ มาแล้ว พลังงานชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วง สองสาม วันนี้ ที่คุณเข้ามารับชม อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคะ Justice นี่คือคุณ สัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของสิ่งที่ใช่ ความจริงที่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ การเจรจาการพูดคุย คุณรู้ว่าคุณ คุณรู้ว่าผลลัพธ์ที่คุณทำไว้จะเป็นยังไง คุณรู้อยู่แล้ว บางอย่างในตัวตนของคุณกำลังสะท้อนถึงการตัดสินใจ แล้วก็การวางแผนใหม่ๆของชีวิต บางสิ่งที่คุณกำลังเจอเป็นบางอย่างที่สะท้อนให้คุณได้ตื่นรู้บางอย่างในตัวเอง ได้ตื่นรู้บางอย่างกับสถานการณ์นั้นๆ ผู้คนนั้นๆ เหตุการณ์นั้นๆ คุณกำลังค้นหาในสิ่งที่ใช่ของคุณได้เจอ คุณกำลังได้ทำในสิ่งที่คุณเชื่อ แล้วคุณมุ่งหวังสู่ความสำเร็จของคุณ คุณกำลังได้รับคำตอบ สิ่งที่คุณตามหา จงมั่นใจในตัวตนของคุณ จงมั่นใจในการตัดสินใจของคุณ สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องความสำเร็จ ความจริงที่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ ทุกอย่างกำลังคลี่คลาย ใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีธนู เห็นไหม หกไม้เท้า ความสำเร็จ สองไม้เท้า อัศวินไม้เท้านี่คือคุณเลยนะคะ ใจเย็นๆ ชาวราศีธนู นี่คือไฟแห่งความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ชัยชนะความสำเร็จการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณ คุณมีสิ่งที่ที่พิเศษในตัวตนของตัวคุณเอง คุณมีสิ่งที่ปกป้องดูแลคุ้มครองคุณ คุณเชื่อในในแรงศรัทธาของตัวเอง เชื่อในความสามารถของตัวคุณเอง เชื่อในสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณกำลังวางแผนในในเส้นทางของชีวิตของอนาคตที่ดีกว่า คุณพยายามมามากมายแล้วนะคะ คุณกำลังฮึกฮึบพลังงานของตัวคุณเอง เข้าสู่พลังงานของความฮึกเหิม กำลังใจแล้วก็พลังใจ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเป็นอะไรอยู่ก็ตาม แต่ไพ่ที่เกิดขึ้นน่ะคือไฟแห่งความสำเร็จ ไฟแห่งการเปลี่ยนแปลง ไฟแห่งการโยกย้าย ตำแหน่งงานใหม่ หน้าที่การงานใหม่ ความภาคภูมิใจอ่ะ มันไม่ได้มาแค่การพยายามแค่วันนี้สองวันนี้ แต่มันพยายามมาแล้วหลายปีที่ผ่านมา สู้มาแล้วลุยมาแล้ว หรือว่าคุณกำลังที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆ ในตอนนี้เวลานี้คุณสะท้อนอะไรให้กับตัวเอง เหตุการณ์ หรือว่าปัจจุบันเนี้ยมันหรือว่าปัจจุบันนี้หรือว่าหรือว่าในอดีตที่ผ่านมา มันสะท้อนอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณเอง คุณกำลัง มีสติกับตัวเองใช่ไหม คุณกำลังวางแผนอะไรใหม่ใช่ไหม คุณกำลัง reset อะไรใหม่ใช่ไหม ถ้าใช่ลงมือทำ reset ตัวเอง create ตัวเอง สร้างตัวเองใหม่ ลุกขึ้นสู้ เพราะว่านี่คือความสำเร็จที่ได้มาจากการล้มแล้วก็ลุกผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านศึกสงครามมาอย่างมากๆ ถึงจะได้ความภาคภูมิใจ ถึงจะได้ความสำเร็จ ถึงจะได้ ได้ผลงาน ผลงาน performance ที่ผ่านประสบการณ์ทำงาน อย่างตรงไปตรงมา อย่างชัดเจนในตัวเอง คุณกำลังก้าวเข้ายืนขึ้นสู่นะคะ ก้าวเข้าสู่ยืนขึ้นสู่เวทีแห่งความสำเร็จด้วยความภาคภูมิใจ สองไม้เท้า อนาคตอันใกล้นี้กำลังจะเกิดการโยกย้ายการเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงนะคะ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นอัศวินไม้เท้า คุณฮึกเหิมมากๆ ชาวราศีธนู ความสำเร็จ คุณรอลุ้นด้วยใจตื่นเต้นอยู่กับความสำเร็จ แน่นอนถ้าคุณได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่คุณก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าคุณจะทำงานนั้นได้ดีไหม มันเป็นซีรีส์ใหม่ มันเป็น chapter ใหม่ เลเวลใหม่ของชีวิตที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังอยากที่จะทำอยู่ก็ได้ความฝัน ทำดีไหม หรือจะไม่ทำดี นะ ลังเลไปลังเลมา แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณก็จะไม่รู้ว่า มันจะใช่หนทางความสำเร็จของคุณไหม คุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จ มากๆเลย ก้าวไปอย่างตอนนั้นที่มันรู้สึกว่ามันมีไฟแห่งความมั่นคงอยู่ แล้วคุณจะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งที่เกิดขึ้น การต่อยอดไปสู่ธุรกิจการงาน หรือว่าการได้เป็นเจ้านายตัวเอง การได้ทำธุรกิจเล็กๆของตัวคุณเอง การได้ทำงานบางอย่างที่ การลงทุนบางอย่างในการต่างประเทศ การได้เรียนรู้กับอะไรใหม่ๆที่เป็นโลกแห่งอนาคต การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็ว นะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเห็นคุณค่าเห็นเวลาของตัวคุณเองสำคัญมากๆ หันกลับมามีสติมีสมาธิกับตัวเอง เห็นคุณเห็นเวลาของตัวคุณเองสำคัญ เพราะเวลามันผ่านไปเร็ว ยุคสมัยเปลี่ยนไป โลกออนไลน์เยอะมากขึ้น เรา เราเอาเวลานั้นไปสู่เวลาที่ที่เล่นโทรศัพท์ หรือว่าไปเวลาที่แบบ มันมีอะไรล่อลวง หรือว่ามีอะไรที่แบบดึงดูดความสนใจเรามากๆเลย เพราะฉะนั้นดึงเวลาของคุณมานะคะ สร้าง สร้างความสำเร็จ สร้างเนื้อสร้างตัว รับรองว่าคุณจะรู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะมีความสุขมาก คุณจะมีแรงดึงดูดมากๆ คุณจะมีพลังมากๆ เพราะนี่คือสัญญาณแห่งไฟแห่งความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ความโชคดีแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีธนูบอกได้เลยค่ะว่าสิ่งที่พูดไปกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะตอนนี้คุณสู้ อัศวินไม้เท้า คุณลุก ฮึบขึ้นสู้มากๆ และคุณไม่ถอยเจ็ดเหรียญ การเงินคุณกำลังเติบโต ใจเย็นนะ ราชาไม้เท้า เพราะนี่คือคุณ King of Wands คือคุณธาตุไฟ ราศีธนู ใจเย็นๆค่ะ เพราะด้วยไฟแห่งพลังความสามารถของคุณแล้วจะทำให้คุณได้เติบโตมากๆ หน้าที่การงานการเงินของคุณที่จะเติบโตคุณกำลังปลูกร่างสร้าง ความรากฐานอันมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น การเงินการงานขยันขันแข็ง ท้าทายความสามารถของตัวคุณเอง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนี้ คุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา คุณรู้ว่าคุณต้อง ต้องไล่ล่าความสำเร็จนะคะ ไล่ล่าความสำเร็จไม่ได้ไล่ล่าแบบเหนื่อย แต่คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณรู้ว่าคุณจะต้องวางแผนยังไง คุณรู้ว่าคุณจะต้องใส่ใจการเงินของตัวเองยังไง คิดวางแผนยังไง รอยังไง ใจเย็นยังไง ศึกษามันยังไง บ่มเพาะอะไรยังไง ทุกเรื่องของชีวิตที่จะเกิดความมั่งคั่งคือการบ่มเพาะการใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้น การใส่ใจกับสิ่งสิ่งนั้นค่ะ เพราะคุณกำลังจะเติบโตชาวราศีธนู ไม่ใช่เล่นๆเลย ไม่ใช่เล่นๆจริงๆนะคะ คุณอาจจะทำงานหนัก ทำงานเยอะและเหนื่อยมากในช่วงนี้ หรือว่าคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณเจ็ดไม้เท้า คุณมีไฟมากๆ ชาวราศีธนูนะคะ คือพลังงานแห่งไฟอันร้อนแรงมากๆ ในตัวตนของคุณ The World กำลังจะเกิดความสำเร็จ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Magician จะเกิดความมหัศจรรย์ในตัวตนของคุณ บอกได้เลยค่ะว่า King of Wands และก็ The Magician เกิดขึ้น โอ้โห คือ คือความสามารถในตัวตนของคุณเองเลยทีเดียว คุณหนีไม่พ้นความสามารถของคุณ คุณหนีไม่พ้นกับความสำเร็จที่คุณรอคอย คุณกำลังได้ ได้เข้าใจมุมมองหรือว่าไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของคุณ The World คือการทำสิ่งใหม่ การกำเนิดเกิดใหม่เส้นทางใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายสู่ สู่ถิ่นฐานใหม่ โยกย้ายจากเก่าๆเดิมๆ ได้บ้านได้รถได้ปลดหนี้ปลดสิน ได้ ได้ใช้ความสุขความเริงร่าในตัวตนของตัวคุณเอง ได้รู้สึกว่าได้บ่มเพาะกับความรู้ความสามารถของตัวคุณเองให้ไปสู่ The World อิสรภาพของคุณ อิสรภาพอันยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ มันถึงเวลาที่คุณจะได้ท้าทายความสามารถของคุณ หรือว่าเติมไฟเติมพลังให้กับตัวคุณเอง อิชีวิตที่อิสระ freedom ที่คุณต้องการ งานใหม่เงินใหม่ความสำเร็จใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่า The World คือการเดินทาง การโยกย้ายตัวเองไปสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอิสรภาพทางการเดินทางการใช้ชีวิต หรือว่าการเป็นนายตัวเอง การได้ก้าวไปสู่ความท้าทายมุกความมุ่งมั่นใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จักรพรรดิแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆนะคะ จะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้น จากการติดต่อสื่อสาร การได้เดินทาง การได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าความท้าทายใหม่ๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นและประทับใจมากๆ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นมั่นใจตัวเองมากขึ้น หรือว่าคุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวเอง ทุกคนสิ่งที่สำคัญมากๆเลย คือสัญญาณตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคะ เหมือนคุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของตัวคุณเอง ทุกคนดูสิ มือของคุณ power อยู่ที่มือของคุณ แสงสีเหลืองนี้เห็นไหมคะ เชื่อมโยงกับ The World เหมือนคุณเห็นตัวเองในอนาคตไหม คุณมีความฝันอะไรบางอย่างในตัวเองไหม และถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณมองตัวเองเนี่ยไปสู่ความสุขได้ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณจินตนาการความฝันความสุขคุณไปสู่ความสำเร็จในอิสรภาพในการงานการเงินการเดินทางรอบโลกการได้ทำงาน หรือว่าทำธุรกิจหน้าที่การงานเป็นของตัวเอง หรือว่าการต่อยอดไปสู่อื่นๆ ทีนี้พอเราอนาคตถ้าคุณมีอิสรภาพของตัวเองแล้ว คุณกำลังรู้สึกว่าคุณมองย้อนกลับไป คุณจะภาคภูมิใจกับตัวเอง และมีเสียงหัวเราะมากๆ ว่าคุณรู้สึกว่าคุณอดทนรอคอยกับ กับการที่บ่มเพาะของตัวเอง สะสมประสบการณ์ สะสมงาน สะสมเงิน จะทำอะไรก็ใจเย็นๆ วางแผนนะคะ คิดคำนวณก่อนว่า โอเค คุ้มไหม คุณมองย้อนกลับไปค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจและมีความสุขมากๆ คุณรู้ว่าถ้าวันนั้นคุณไม่นิ่งไม่ใจแข็งพอ วันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น สวยงามมากๆ ชาวราศีธนู นี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World ว้าว ความอุดมสมบูรณ์เงินทองจะไหลมาเทมา หน้าที่การงานของคุณกำลังจะเติบโต สิ่งที่คุณไม่ได้ทำ สิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ หรือว่ายังไม่ได้ทำ รีบทำ รีบลุย อย่างที่บอกว่าคุณกำลังเกิดความรุ่งเรืองของชีวิตมากๆ เงินทองจะไหลมาเทมา โชคลาภโชคดีนะคะ ในการเปิดทางการเดินทางสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็การเงินสิ่งของชิ้นใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ความสุขสนานการเฉลิมฉลอง ความรักคนรักคู่รักคู่ชีวิตนะคะ การเงินการเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินทองกำไรจะออกดอกออกผลนะคะ ในสิ่งใหม่ๆ ลู่ทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งเหรียญโชคดีกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ โชคดีและโชคลาภจริงๆ โชคลาภในการที่แบบได้โอกาสครั้งใหญ่ในการทำงาน การเดินทาง หรือว่าอิสรภาพ หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆที่แบบได้มาจากการที่คุณเสาะแสวงหาความรู้นั้นได้ด้วยตัวเองจริง มันไม่ได้เรื่องธรรมดาเลย มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ และเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นตั้งใจและทำลงมือทำให้ได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าคุณ manifest ความสำเร็จเข้ามาดึงดูดความสำเร็จเข้ามา งานเงินความรักคนรักคู่รักคุณกำลังโชคดีมาก บอกตัวเอง เคารพตัวเองนะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าคุณกำลังโชคดีมากๆ ที่กำลังได้สัญญาณความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตจริงๆ Offer Surprise งานเงินความรัก Forgiveness บางท่านมีเกณฑ์ได้ออกไปเดินทางเดินทางไกล ไปยังสถานที่บางสถานที่เพื่อที่จะไหว้พระขอพร หรือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังตั้งใจอนาคตอันใกล้นี้นะคะ บางอย่างจะเกิดปรากฏการณ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่าการได้ทำบุญนำทานปล่อยวาง หรือการให้อภัยอโหสิกรรมอะไรบางอย่าง ฟังเสียงหัวใจของคุณ ฟังเสียงสัญชาตญาณภายในของคุณว่าอยากที่จะให้คุณทำอะไร เชื่อ ในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ ในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปรากฏการณ์ความมหัศจรรย์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น forgiveness ค่ะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ เพื่อให้ เพื่อที่จะ support ดูแลบริวาร หรือว่าเพื่อที่จะได้เป็นตัวของตัวเอง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จจริงๆ ชาวราศีธนูวันนี้สวัสดีค่ะ